สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับกต.ยังไม่ได้รับรายงานคนไทยเสียชีวิต เหตุผู้แสวงบุญชาวมุสลิมเหยียบกัน ตาย สี่ร้อยห้าสิบสาม ศพนะครับ ที่แคมป์ใกล้นครมักกะนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ บีบีซีรายงานว่าเกิดเหตุผู้แสวงบุญชาวมุสลิมเหยียบกันตายที่ทำให้ มีผู้เสียชีวิตแล้ว สี่ร้อยห้าสิบสาม รายนะครับ และได้รับบาดเจ็บกว่า สามร้อยเก้าสิบ คนครับ ที่เมืองมินา ที่ตั้งแคมป์ของผู้แสวงบุญ นอกนครมักกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ระหว่างพิธีฮัจญ์ประจำปีขณะนี้เจ้าที่กู้ภัยกำลังเข้าถึงที่เกิดเหตุแล้ว วันเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศนะครับโพสต์ทวิตเตอร์ว่า ตามที่เกิดเหตุผู้แสวงบุญฮัจญ์เหยียบกันเพราะความแออัด ที่เมืองมักกะนั้น สถานกงสุลใหญ่ไทยเมือง เจดดาแจ้งว่ายังไม่มีรายงานว่าคนไทยได้รับผลกระทบนะครับ ทั้งนี้สถานที่ที่เกิดเหตุไม่ใช่พื้นที่ที่เตรียมไว้สำหรับผู้แสวงบุญ จากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับและสถานกงสุลใหญ่ ไทยจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับต่อไปนะครับ ด้านนายวีระโรจน์พจน์รัตน์ครับรมว.กระทรวงวัฒนธรรมครับ เปิดเผยว่าบริเวณพื้นที่ดังกล่าวไม่ได้เป็นพื้นที่ของ พี่น้องชาวไทยมุสลิมที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามและยังไม่มีรายงานผู้แสวงบุญคนไทยเสียชีวิตนะครับ ในเหตุการณ์ดังกล่าว อย่างไรก็ตามจะสั่งการให้อธิบดีกรมการศาสนานะครับ ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเร่งนำข้อเท็จจริง เกี่ยวกับผู้แสวงบุญชาวไทยมารายงานเป็นระยะ รวมไปถึงความคืบหน้าการแถลงข่าวของศูนย์ข้อมูลข่าวสาร กิจการฮัจญ์ณเมืองมักกะ มาทางประเทศไทยโดยเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งทางวท.จะรายงานเรื่องนี้ให้ประชาชนทราบต่อไปนะครับ